ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็นำพระสมเด็จมาให้ชมอีกแล้วนะครับผม พระสมเด็จองค์นี้นะครับ ผมเห็นว่ามีพิมพ์ทรงที่สวยงามนะครับผม เห็นไหมมีความอ่อนช้อยนะครับ แล้วก็เส้น ค่อนข้างที่จะเส้นเล็กนะครับผม นะฮะ มีจังหวะมีสกุลเชิงช่าง คล้ายกับ แม่พิมพ์มาตรฐานหลายๆองค์นะฮะ องค์นี้ก็ไม่ค่อยเหมือน แม่พิมพ์มาตรฐานซะทีเดียว นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าผมสังเกตอะถ้าเกิดว่า สมเด็จองค์ไหนนะครับ ที่มีคราบแบบเนี้ย เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะคราบสีน้ำตาลอย่างเงี้ยขึ้นมา ผมเห็นว่ามันจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยรอยจุดๆต่างๆเห็นไหมฮะ นี่คือธรรมชาติของพระสมเด็จที่ผม เคยไปเซฟเอาไว้นะฮะ เป็นด้านหลังที่ดูง่ายเห็นไหมฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ เป็นด้านที่ดูง่ายครับถ้าเกิดว่ามี คราบแบบนี้ขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับมีอยู่พิมพ์หนึ่งของสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะฮะลองไปหาดูนะครับจากองค์ครูเก่าๆนะฮะ ก็จะมีรอยอย่างนี้เห็นไหมฮะรอยแบบ เป็นอย่างเงี้ย อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน เห็นไหมฮะรอยปิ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 แล้วก็มีรอยแบบ คล้ายๆกับ คล้ายๆที่เขาเรียกว่ารอยปูไต่นะฮะแต่ว่าลักษณะ จะเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ แต่ว่าบางขุนพรหมองค์นี้นะครับน่าจะสร้างเป็นองค์แรกๆนะครับ ก็คือว่ามีมวลสารอยู่เห็นไหมมวลสารเนี่ย ค่อนข้างที่จะ มากกว่าของบางขุนพรหมทั่วๆไป ซึ่งบางขุนพรหมองค์ทั่วๆไปบางองค์แทบจะไม่เห็นมวลสารเห็นแต่ปูนขาวๆนะฮะ แต่องค์นี้ก็ไม่เยอะเท่ากับของวัดระฆังนะครับแต่ก็มี ที่ปรากฏที่เป็นมวลสารเยอะๆนะครับจะอยู่ทางด้านหน้านะครับผม แล้วก็องค์นี้เคยมีการ ลงรักปิดทองมาก่อนไหมฮะ นี่ฮะแม่พิมพ์สวยไหมฮะเส้นทุกอย่าง เรียวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมให้ซูมชัดๆหน่อยนึงนะครับ นะครับ โอเค เส้นทุกอย่างนะครับค่อนข้างที่จะ เล็กเรียวนะฮะ ดูจากซุ้มนี่ครับก็เลยว่าน่าจะเป็นของบางขุนพรหม อีกส่วนหนึ่งละที่ผมเห็นนะครับ แล้วเกิดว่าเห็นไหมฮะมีรอยจุดๆพุนๆอย่างเงี้ย เนี่ยก็ เป็นการบ่งบอกอายุถึงพระถึง ถึงความเก่านะครับถึงยุคนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ รอยยุบตัว ของมวลสารไหมฮะเริ่มแยกตัวเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงจุดเนี้ย แล้วก็นี่อีกครับผม แล้วก็ตรงนี้อีกนะฮะ เพราะฉะนั้นพระองค์นี้ถึงยุคแน่นอนครับ แล้วผมก็คิดว่าเนี่ยเป็นบางขุนพรหม เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ก็ตรงแถวพระเกศนี่จะมีคล้ายกับพลอยเขียวด้วย เห็นไหมฮะ เนี่ยเม็ดขาวขุ่นเนี่ย แล้วก็เห็นไหมฮะตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะรวมตัวกัน ผงอะไรนะ ผงพุทธคุณ แล้วก็ดูเนื้อหาสิครับ เนี่ยตรงฐานสิงห์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูจากตาเปล่านะครับเราจะดูแปลกๆสักนิดนึงนะฮะเห็นไหมฮะจะดูแบบว่าแปลกๆนะครับแต่ว่าอ๋อมีอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าในบางขุนพรหมเนี่ยจะมีกันนะครับคือ พระจะดูแบบ เห็นไหมฮะ พระจะดูเบี้ยวๆนะฮะเบี้ยวๆไม่ตรงนะฮะ เห็นไหมพระจะดูเบี้ยวๆ แล้วดูนะครับที่ผมเคยบอกว่าแม่พิมพ์นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้ามีการขยุกขยิกนะฮะเขาจะขยุกขยิกกันไป เห็นไหมฮะไปในทางเดียวกันนะครับ น่าจะมีการจับอย่างเงี้ยตอนที่เราจับพระเห็นไหมฮะกดเข้าไปนะฮะ ก็เลยดันยู่เข้าไปข้างในหมดเห็นไหมฮะก็เลยดูกลายเป็นว่าพระองค์เนี้ย ดูแล้วแบบตรงนี้มันเบี้ยวๆฮะ แล้วก็อย่างนี้ผมสังเกตนะ ตรงจุดนี้ครับ นี่ฮะตรงจุดขอบเนี่ยเดี๋ยวผมวางพื้นนะ นี่ฮะ เนี่ยมีคีบขึ้นมาฮะแต่ว่าตอนนี้มันรูไปฮะเห็นไหมฮะคีบเนี่ยขึ้นมาครับ แล้วก็อีกอย่างนึงสังเกตว่าพระเก่าอันนี้คือตรงคีบเนี่ยคือเป็นการแสดงถึงว่า ได้เป็นบางขุนพรหมนะ แล้วก็ ลักษณะพระเก่าอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะเหมือนกับว่า แฟบลงไปยุบลงไปข้างล่างนิดเดียวฮะแต่ว่าจะดูต่างระดับเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็นี่ฮะ ตรงเนี้ยเส้นซุ้มมีขยื่นแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเขาทำได้แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงอันนี้คือนานแล้วฮะมันก็คงไม่ได้มาทำย้อนหลังเพราะนั้นถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนที่เราได้มานานๆหรือว่าอยู่บนหิ้งแล้วแบบ มีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนนะฮะไอ้ตรงนี้แล้วก็จะเป็นส่วนที่ ช่วยเสริมความมั่นใจได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่า จะถึงยุคนะแต่ว่าผมก็เคยเห็นว่าตรงเนี้ย พระทำใหม่ก็มีนะแต่ว่าโอกาสจะมีมันน้อยใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้ายิ่งพระเก่าเนี่ยโอกาสมันจะเกิดขึ้นเยอะก็คือค่อยๆหดตัวเห็นไหมฮะ แล้วก็การหดตัวอันนี้นะครับก็ส่งผลถึงตรงด้านข้างของพระสมเด็จด้วยฮะ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าดูดีๆนะครับผม ตรงส่วนแถวๆกลางๆตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ จะยุบเข้าไปข้าง จะยุบเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของพระข้างในนะฮะ ผมก็ไม่รู้จะให้ดูยังไงแต่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ จะเป็นแอ่งนะฮะเหมือนกับว่ามีคนเอานิ้วปาดลงไปนะฮะแต่จริงๆไม่ใช่นิ้วปาดนะ เป็นการหดตัวเข้าไปสู่ด้านในฮะ ด้านในแกนกลางของพระฮะตรงจุดเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าในถ้าพระถึงอายุอ่ะ นี่ฮะเห็นไหมผมทำเงาให้ดูเห็นไหมฮะ จะยุบเข้าไปข้างใน ก็เป็นส่วนเสริมของพระดูง่าย นะฮะ ด้านนี้เห็นเหมือนกันเห็นทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้กล้องผมนี่สีมัน บางทีก็ดูดี <laughs> บางทีก็ดูไม่ค่อยดี เพี้ยนๆหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะแต่ว่ายังพอเห็นไหมฮะ จุดที่เป็นจุดหลุมๆนี่ฮะ นะจุดหลุมๆเนี่ยเป็นการแสดงความเก่านะฮะแล้วก็ดูนะครับจังหวะการแกะแม่พิมพ์นะครับดูเป็นมิติ เห็นไหมฮะ เนี่ยที่ผมชอบตรงเนี้ย เส้นเรียวเล็กแล้วก็ดูมีมิติ มีการลงรักปิดทองนะครับ ก็มีธรรมชาติความเก่าให้เห็น แล้วก็มีความเป็นแม่พิมพ์บางขุนพรหมนะฮะก็คือการตัดจาก หลังมาหน้านะฮะ ตรงเนี้ย นี่ฮะเดี๋ยวให้พิจารณาอีกทีนะครับทุกคนฮะเห็นไหมฮะ นี่อย่างนึงคือถ้าใครเห็นคราบแบบนี้นะ คราบน้ำตาลแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าเก็บใครจะบอกว่าเก๊ยังไงก็เก็บฮะเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลายเป็น ทุกคนจะเข้าใจฮะว่าอย่างเนี้ยคือพระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะ นี่นะครับดูไว้นะฮะ เมื่อกี้พูดค้างไว้อย่างหนึ่งครับตรงฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์อันเนี้ย ว่าถ้าดูอย่างนี้ฮะดูแบบแปลกๆใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราตะแคงนะฮะ ตะแคงมองด้านข้างเห็นไหมฮะ เนี่ย เห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยส่วนของขาโต๊ะอยู่ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะ ตรงหัว จริงๆแล้วก็ดูไม่แปลกนะแต่แค่ว่าองค์เนี้ย ตอนที่ถอดมาจากแม่พิมพ์อ่ะ น่าจะถอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะก็เลยทำให้ตรงเนี้ยดูแบบเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จัก การอะไรนะวิธีการสร้างพระไอ้พวกนี้ครับ แล้วจะเข้าถึงธรรมชาติของการทำพระก็จะเข้าใจฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้หัวสิงกับตรงนี้ขาสิงเห็นไหมฮะ แต่แค่ว่าตรงที่แกะออกมาเนี่ย ก็อาจจะดูแบบแค่นี้ปุ๊บก็ดูกลายเป็นว่าเอ้ย ทำไมมันแปลกๆก็จะไม่จับ เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเซียนจับพระกับเราจับพระต่างกันฮะ คนธรรมดาจับพระดูพระเขาจะบอกว่าเอ้ยไอ้นี่มัน ซื้อพระเก๊ให้มันไป200-300สมมตินะในกรณีที่ว่านั่นนะแต่นี่อันนี้ของไปที่บ้านผมนะอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือเซียนไม่ใช่อยู่ในเซียนพูดผิดถ้าเซียนมาจับองค์นี้ปุ๊บอะคนที่ปล่อยพระผมว่าเขาไม่ปล่อย200หรอกเขาต้องปล่อยที่เป็นล้านฮะเพราะฉะนั้นเซียนจะจับอะไรทีนึงเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านคือถ้าจับเมื่อไหร่ปุ๊บองค์นั้นจะราคาพุ่งขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีก็ต้องเห็นใจเซียนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า โดยรวมแล้วยังไม่ได้เข้าตำราแบบ 100% หรือว่า มีอะไรที่เป็นเหตุผลที่เชื่อถือได้ครับเซียนเขาก็จะไม่เอามา เอาอะไรนะคือว่าเซียนจะไม่มาโชว์ไม่เอามาขายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเข้าตำราเยอะๆหรือว่ามีเบื้องหลังนะอย่างเช่นว่า มีการสืบทอดมาจาก คนดังๆหรือว่าคนที่อ้างอิงได้น่าเชื่อถือนะครับ ก็ค่อยเอามาโชว์เอามาขายกันนะครับ เนี่ยอย่างองค์นี้ครับดูฮะ ทั้งเนื้อพิมพ์ธรรมชาติทุกอย่างเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเซียนเห็นเนี่ย ผมว่าโดนเนี่ย โดนหลายบาทเลย นะ <laughs> ครับ เพราะฉะนั้นก็เลยว่านี่เป็นช่องว่างนะครับสำหรับให้กับคนที่ ชอบสะสมพระสมเด็จนะครับกับพระผงทุกๆชนิดนะ เฮ้ยแปลกว่ะพอผมเอาไม้จิ้มฟัน มาแหย่ตรงนี้เว้ยมาไว้ตรงข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะจะเห็นมุมเงาสวยฮะเนี่ย แล้วขาสิงที่เมื่อกี้ผมบอกเนี่ยกลายเป็นว่าดูสวยขึ้น เนี่ยขาสิงตรงข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะดูนะตรงนี้นะฮะจะดูแบบว่า สวยเลยฮะมีมิติครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวกลับมาที่เดิมก่อนนะครับ จะบอกว่าอันนี้เป็นส่วนที่นักสะสมทั่วไปมักจะลืมนะครับเพราะติดอยู่ตรงราคานะครับ ราคาเนี่ยมันทำให้เราคิดได้หลายอย่างเช่นว่าถูกไปอาจจะเกนะครับแต่ไม่เคยคิดมั่งว่ามันจะมีพระหลุดหรือว่าคนที่มาขายเขาก็ไม่รู้เรื่องหรือว่า ไม่มีความรู้ที่แน่ชัดพอนะครับ มันเยอะแยะไปครับไม่จำเป็นต้องเป็นพระเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนที่ว่ารีวายดูไม่เป็นเนี่ย ก็คิดว่าเป็นของเก๊เหมือนคนอื่นเขานะครับที่ไหนได้เจอคนที่เขาเป็นเซียนรีวายเอาไปฮะ ได้ไปเป็นแสนเป็นล้านนะฮะ เหมือนของอย่างอื่นเหมือนกันของเล่นหนังสือสะสมอะไร ถ้าเกิดว่าแม้แต่ลองคิดนะครับถ้าคนขายเขารู้หมดทุกอย่างนะครับป่านนี้ไม่มีของหลุดมือมาฮะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีของหลุดมือนะครับผมบอกให้ เพราะว่าปัญหาคือ คนขายเขาก็ต้องเอาไปเสนอให้กับพวกมือใหญ่ก่อน เมื่อมือใหญ่เขาไม่แน่ใจหรือว่ามือใหญ่รู้ไม่เท่าหรือว่ามือใหญ่จำเฉพาะที่ขายได้ก็คือจำเฉพาะที่ขายได้คือไม่ว่าจะ แท้หรือว่าเก๊อันนี้คือขายได้เขาก็จะเอาไปขายครับผม นี่ฮะนี่คือช่องโหว่และเป็นโอกาสดีมากครับสำหรับคนที่สะสมพระนะครับที่จะได้ พระเอามาบูชากันในราคาที่ย่อมเยานะฮะ นี่ฮะ นี่ลองคิดนะครับผมถ้าผมสั่งทำตลับทองเลี่ยมเพชรนะฮะ แล้วไปเดินแกว่งไกวอยู่ที่ แถวแถวศูนย์ราชการไหนแห่งนึงครับไม่แน่นะครับอาจจะเข้าตาอธิบดีก็ได้นะครับผม อันนี้ก็อย่าทำเป็นล้อเล่นไปนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่า ถ้าจะเล่นพระนะครับต้อง ถ้าเกิดว่า ได้เนื้อมาก็ดีเนื้อเนี่ยเวลาส่องก็เพลินนะฮะแล้วก็มีพวกบรรดา ของวิเศษอยู่ในนั้นเยอะนะครับ พิมพ์อาจจะไม่สวยนะครับแต่ถ้าได้พิมพ์สวยมา เนื้อมีความเก่าได้นะครับไอ้ความเก่าเนี่ยมันจะช่วยทำให้เวลาส่องพระดูมีเสน่ห์นะครับแล้วก็ มีใจจดจ่ออยู่ในพระองค์นั้นได้นานนะ ใช่ไหม แต่ยิ่งถ้าเกิดว่ามีเนื้อเก่าด้วยแล้วก็มีมวลสารเยอะด้วยอันนี้ก็ยิ่งแบบทำให้รู้สึก ว่าซึ้งตานะครับแล้วก็รู้สึกปิตินะฮะเกิดความปิติเวลาที่เราได้ส่องนะฮะ แล้วยิ่งถ้าได้พิมพ์สวยด้วยเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า เป็นความทำให้คนอื่นนะครับที่เป็นพวกผู้ใหญ่เรานะฮะจะเกิดความเมตตาต่อเรานะฮะ ถ้าเกิดว่าท่านดูพระเป็นนะจะบอกอุ้ยพระอะไรสวยจังแล้วก็ดูเอ้านี่พระสมเด็จบางขุนพรหมนี่ว่าอย่างเงี้ย แล้วก็ชวนเราคุยชวนเราฮะดีไม่ดีเขาอาจจะขอ บูชาอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะ อันนี้ก็ ขอโม้ให้ฟังนิดนึงนะ <laughs> วันนี้ นะครับ ดูครับมิติเห็นไหมฮะ วงแขนต่างๆเนี่ย แล้วก็ตรงนี้ที่ผมบอกว่าการบิดเบี้ยวเนี่ย การไม่ใช่บิดเบี้ยวพระจะมีความแบบขยุกขยิกหน่อยเห็นไหมฮะ นี่ครับเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นองค์ประกอบความสวยงามและความเก่าที่รวมอยู่ในองค์พระองค์เดียวครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าหลังจากที่ว่าได้ทำวิดีโอวันนี้ผมรู้สึก เฮ้ยสวยกว่าที่ผมส่องเองอีก นะครับอาจจะเพราะว่ากล้องเนี่ย ช่วย ถ่ายในส่วนที่เป็นส่วนที่หลุมลึกเห็นไหมฮะ หลุมลึกเนี่ย แล้วก็ชดเชยแสงเงาต่างๆเนี่ยทำให้ เราได้เห็นความเก่าแล้วก็หลุมต่างๆที่เวลาเราส่องกล้อง 10x เพลินๆเพลินๆไอ้พวกนี้นะผิวเผินนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นโดยรวมขนาดนี้ครับ นี่ครับผมองค์นี้ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาส ต้องถ่ายไปสตูดิโอเก็บไว้นะฮะเนี่ย เพราะว่าเป็นพิมพ์ที่สวยงามแล้วก็ธรรมชาติที่ดีมากนะครับผม ยังไงก็ ฝากทุกท่านนะครับ เอาไปพิจารณาด้วยครับว่าถ้าใครมีพระ ที่มีคราบอย่างนี้นะ คราบแบบเนี้ย แล้วก็มีธรรมชาติที่บอกว่าเนี่ยรอยขีดตรงนี้แล้วก็พิมพ์สวยหน่อย แล้วด้านข้าง ที่ผมสังเกตถ้าพระถึงอายุนะ ถ้าเป็นพระเนื้อแบบนี้นะต้องบอกก่อนว่าเนื้อแบบนี้นะเนื้อแบบอื่นผมไม่รู้นะ ตรงเนี้ยจะเป็นยุบไปนิดนึงยุบตัวเข้าไปในแกนกลางครับที่ผมสังเกตนะ แล้วก็ตรงด้านเนี้ยจะค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับว่า ยุบลงไปนะครับแต่ด้านเนี้ยผมไม่ค่อยได้เห็นนะแต่ด้านเนี้ยจะเห็นยุบลงไปก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยวว่าจริงๆแล้วเป็นของแม่พิมพ์ก็ไม่รู้นะตรงเนี้ย นั่นแหละ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ แล้วก็รับชมกันนะครับ ผม ก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ผมก็ เพิ่งสะสม ไม่ใช่เพิ่งสะสม เพิ่งจะศึกษาพระจริงจัง ไม่นานนี้ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เวลาที่ไป เหมาหนังสือพวกนี้ก็ติดหนังสือพระมาบ้าง ติดพระพวกนี้มาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้ติดมาทางหิ้งนะ แบบขอเช่ามาบางองค์ บางทีก็อาจจะได้ ไม่ใช่เป็นหิ้งเดี๋ยวต้องเรียกว่านะ กล่องเก็บพระฮะเป็นพวกกล่องเก็บพระไม่กี่อันเพราะว่าบ้านแต่ละคนก็มีพระจำนวนไม่เท่ากันเนาะแต่ถ้ายกหิ้งใหญ่ๆผมไม่มีตังค์ยกครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเป็นกล่องเป็นกล่องคุกกี้เป็นตลับอะไรที่เขาเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยเนี่ยผมอะยังพอไปเช่ามาได้ อันนี้ก็กำลังคิดอยู่ว่า เนี่ยจะหาเงินเนี่ย ใช่ไหม หาเงินมาเช่าพระกับหาเงินมาเช่าหนังสือการ์ตูน กับของเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำการเนี่ยนะ โยกย้ายบรรพตนะฮะ <laughs> ใช่ป่าววิชานี้อ่ะ สลับเงินมือซ้ายไปมือขวาอย่างเงี้ย นะครับเอาที่ขายการ์ตูนขายของเล่นเนี่ยมาเช่าพระแล้วก็เอาที่เช่าพระ <laughs> ขายนี่ไปซื้อของเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจมทุนนะฮะเราสะสมเราก็ต้องมีการ ให้นั่นกันบ้างนะครับย้ายไปย้ายมานะครับ ลองดูนะครับผมเพราะว่านักสะสมเนี่ยอันดับแรกนะครับต้องหาเงินฮะหาเงินมาแล้วก็ ค่อยมาว่ากันเรื่องที่ไปหาของนะฮะ แต่ว่าบางคนเนี่ยมีเงินนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องหาของนะครับของผมนี่น่าจะมีทั้งสองอย่างนะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับผมแล้วโอกาสหน้านะครับก็มาชมกันใหม่นะครับว่าผมจะ นำพระสมเด็จองค์ไหนนะครับมาให้ชมกันอีกนะครับแล้วก็อันไหนที่พอ ที่จะ บรรยายออกมาได้นะครับจากที่เคยอ่านหนังสือมา อยู่หลายเล่มแล้วก็ ไปสิงตามเพจตามกลุ่มพวกนี้แล้วก็ไปเอาความรู้เข้ามาครับ ก็จะเอามาเผยแพร่ให้ทุกคนนะครับลองคิดดูเพราะว่าอย่างบางอันเนี่ย ที่ว่าพูดไปเนี่ย ก็อาจ จะมี โอกาสที่เป็นอย่างนั้น ทั้งหมดหรืออาจจะมีการโต้แย้งมาบ้างนี้ ก็ต้องหาหลักฐานหา ทฤษฎีอื่นนะครับหาหลักวิชาอื่นมา ลองพิจารณาดูเพิ่มนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม